วันนี้ก็เล่นได้ดีนะครับอีกแมตช์หนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีข้อผิดพลาดในเรื่องของการเสียจุดโทษนะครับเราก็ต้องกลับไป พยายาม ปรับปรุงในตรงนี้ นะครับแล้วก็การที่ได้หนึ่งแต้มในวันนี้ก็ถือว่า เรายังมี เป้าหมายเหมือนเดิมนะครับในแมตช์ท้ายเรายังมีความหวังนะครับก็ถือว่า ทุกคนก็พร้อมที่จะ สู้ในรอบแรกในแมตช์สุดท้าย หลายๆครั้งนะครับแล้วก็ เราไม่สามารถที่จะจบสกอร์ได้นะครับแต่ก็ต้องชื่นชม ประตูของอิรักด้วยนะครับที่เซฟลูกอันตรายลูกนั้นได้นะครับผมแล้วก็ จริงๆอิรักเองก็มีโอกาสเยอะเหมือนกันนะครับอิรักเองก็มีโอกาสเยอะเหมือนกันนะครับก็ต้องชื่นชมทางทีมอิรักด้วยนะครับวันนี้เราเล่นกันอย่างสนุกทั้งสองทีมนะครับผม จริงๆจุดเอาจุดอ่อนก่อนนะครับ การที่เรา วัน มานี้คือเรามีนักเตะที่เป็นดาวรุ่งค่อนข้างจะเยอะนะครับโดยประสบการณ์ด้วยนะครับแต่ว่าพอน้องๆมาก็ทำได้ดีเกินคาดและสิ่งที่จุดแข็งของเราคือความเป็นหนึ่งเดียว นะครับความเป็นหนึ่งเดียวทีมเวิร์กถ้าได้เห็นแล้วว่าไม่ว่าจะแมตช์แรกที่เราเจอออสเตรเลียมันจะเหลือ10 คนก็ตามเป็นฝ่ายตามนะครับแต่เราก็เด็กๆทุกคนก็พยายามโชว์ศักยภาพออกมานะครับแม้วันนี้เหมือนกันเราเป็นฝ่ายตาม0แล้วก็เราสามารถที่จะกลับมาตีเสมอและมีโอกาสที่จะแซงชนะได้เหมือนกันนะครับ มีความสูงใหญ่แล้วก็แข็งแกร่งนะครับแต่ว่า เมื่อไหร่ที่เรายังมีความหวังไม่ว่าจะมี 1% ก็ตามเราก็ จะทำให้มันเต็มที่นะครับ
Thank you, coach. Any other questions?